สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง Shinso3 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับยางนอกนะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับว่า จากประสบการณ์ที่ผมเคยใช้เนี่ยยี่ห้อไหนมันดีที่สุดนะครับ นะครับเดี๋ยวมันจะมาเรียงตามลำดับนะครับจากลำดับที่4เนี่ยนะครับที่ผม จัดให้เนี่ย คือเรียงขึ้นไปนะอันดับ1คือดีสุดโอเคนะอันดับ4ที่ผมใช้นะที่คิดว่ามันดีนะครับยี่ห้อนี้เลยเพื่อนๆ ยี่ห้อ ดูโร่นะครับดูโร่นะยี่ห้อนี้ก็โอเคนะครับยางดีแล้วก็ มีราคาถูกนะครับ ยี่ห้อต่อมาเป็นยี่ห้อควิกนะครับ ผมให้ เป็นอันดับที่3นะยี่ห้อนี้ควิก อันนี้ ยาง คุณภาพดีราคาถูกนะครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยมัน ยางมันแตกนะครับแตกลายงานะครับมันจะเหมือนจะแบบแข็งๆอ่ะ แต่ว่าถ้าใช้แรกๆเนี่ยโอเคเลยเยี่ยมเลยนะครับยี่ห้อนี้ แล้วก็ยี่ห้อต่อมานะครับที่ผมให้ จัดให้เป็นอันดับ2เนี่ยก็คือยี่ห้อ นี้นะครับ IRC นะครับอันนี้ยี่ห้อนี้นี่เป็นแบบขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับพวก ที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับชอบใช้นะขวัญใจวัยรุ่นผมเคยคุยกับน้องแถวบ้านเนี่ย นะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังว่า ขี่ตอนฝนตกเนี่ยนะครับถนนลื่นๆ นะครับแล้วก็เบรกกระทันหันนะ แต่ว่าไม่ลื่นนะครับยางนี้ไม่ปัดนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองดูนะครับแต่ผมเคยใช้อยู่ก็โอเคนะยี่ห้อนี้นะครับผมจัดให้เป็นอันดับที่2นะครับ ส่วนอันดับที่1เนี่ยผมให้เป็นอันนี้เลยครับ มิชลินนะครับ มิชลินเนี่ยผมจัดให้เป็นอันดับที่1เลยนะครับ ก็คือว่ามันมีความ ทนนะครับ แล้วก็ รั่วยากนะครับทนต่อสิ่งแบบ ตำอะไรพวกนี้นะครับ เศษแก้วเศษอะไรต่างๆนะครับน็อตเนิตอะไรเงี้ยตามถนนนะ ที่เราเหยียบเนี่ยอันนี้จะมีความทนนะมันจะแบบแข็งอะ ทะลุยากนะ แล้วก็ยางนี้มันนิ่มด้วยนะครับ ขี่แล้วก็นิ่มดีนะครับมิชลิน นะแต่ว่ามิชลินเนี่ยเขาจะทำออกมาแค่เป็นยางนอกนะ ยางในเขาจะไม่ทำออกมา แต่ถ้าเราจะใช้ยี่ห้อมิชลินเนี่ย นะครับ ให้ ยางนอกเนี่ยเป็นมิชลินถ้าใช้คู่กันนะ ถ้าเป็นยางในเนี่ย ให้เป็น IRC นะครับ งงไหมไม่งงนะ ถ้าเราจะใช้ยางมิชลินเนี่ยเขาไม่มียางในนะครับ เขาจะมีขายแต่ยางนอก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ทำยางในมาขายนะครับ ก็ให้ใช้เป็นมิชลินเป็นยางนอก ยางในให้เป็นยี่ห้อนี้ IRC นะครับ ก็ลองไปเปลี่ยนดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาแบบว่า ยางรั่วยางแตกแบบ อาทิตย์นี้รั่วขี่ได้2วันเอาแยะเปลี่ยนอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับลองไปใช้ยี่ห้อนี้ดูนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ย ผมใช้มา ปี2ปีนี้ยังไม่รั่วเลยนะ นะครับ ใช้ มิชลินนอกใน IRC เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็น ยางที่ผมใช้แรกๆนะใช้แรกๆที่ผมขี่รถใหม่ๆไม่ค่อยรู้เรื่องหาอะไรพวกนี้นะ ก็ ยี่ห้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นยางที่แบบกากนะครับ ยี่ห้อตัวนี้นะครับ ยี่ห้อตัวดีเนี่ยนะครับ คือมันมีราคาถูกนะเพื่อนๆมีราคาถูก ผมก็ลองใช้ดูนะครับ ก็ แต่ก่อนก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะทำไมรถเรายางรั่วบ่อยอะไรเงี้ย ก็ลองไปถามเพื่อนถามช่างอะไรดู เขาก็เลยแนะนำตัวนี้มานะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบดู จากแต่ก่อนที่ใช้ยี่ห้อนี้ก็รั่วบ่อย นะครับ เดี๋ยว รั่วเดี๋ยวมีปัญหาเกี่ยวกับยางอะไรเงี้ยนะครับ บ่อยนะครับ แต่พอมาใช้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะ เพื่อนๆก็ ลองไปใช้ดูนะครับอันนี้คือ จากประสบการณ์ผมนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบนะครับ ก็อย่าลืม นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องยางมอเตอร์ไซค์ก็ มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ